สวัสดีครับ เราวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องด้วงกันนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นช่องใหม่ผมนะ คือช่อง เอ่อมินบุรีบีเทิลนะครับ ก็ นี่นะผมก็เราผมจะแนะนำตัวแรกเลย นี่นะผม อันนี้คือ ชอคอซอมาแอตลาสคีโบครับ ตัวนี้ขนาดเจ็ดเซนตัวปลา ยาวเลยนะ ชอคอซอมาแอตลาสคีโบ ตัวนี้จะมีตำหนิเขาหัก นิดหน่อยนะครับ นี่ ก็ นั่นแหละครับก็ ตัวนี้ขนาดเจ็ดเซนก็ ตอนนี้ ได้ไข่แล้วนะครับผม รอลุ้นนะว่าจะเป็นหนอนหรือไม่เป็นหนอน ได้ไข่ประมาณสิบกว่าฟองนะครับผม แต่ว่าตัวเมียก็ก็ก็ยังไม่ตายนะครับผม ตัวนี้ไม่ขายนะผมเก็บเก็บซากนะผม อ่ะพูดถึงตัวต่อไปเลยนะครับ นั่นแหละ เริ่มพูดนะเจ้าตัวนี้นะ ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะผม แล้วก็ตอนใต้ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปนะผม ไซโทลูเปสกีเดียน เออ ไซโพ ไซโพทู ไซโพลูไซโพลูเปสนะผมกีเดียน เอ่อ ไซโพลูเปสกีเดียนสยามเอนซิสครับ หรือว่าชนไทยที่เรารู้จักกันนั่นเอง ตอนนี้เพิ่งกินอาหารได้ห้าวันนะครับ ตอนนี้ คือจะขายแล้วนะ เออใจเย็นใจเย็น ก็ค่อนข้างที่แบบ แบบทรงสวยนะตัวนี้ ขนาดนะผมก็คือ หกสิบสามครับผมความยาวลำตัวขนาดยี่สิบหกครับ ก็จะไป ก็คือ ชาคอซอมาแอตลาสคีโบอีกตัว ตัวนี้ ถิ่นกำเนิดก็เหมือนตัวก็เหมือนกับตัวแอตลาสเมื่อกี้เลยนะ แต่ตัวนี้ขนาดฟอร์มกลาง ตัวนี้มีตำหนิหนักกันด้วยนะเขาหัก นะไม่เป็นไรครับ นี่นะเขาหัก เขาหักตรงนี้ เห็นหรือเปล่าครับ นี่นะผม ซาดารุเอ้ยไม่ใช่เออชอคอซอมาแอตลาสคีโบครับ ก็ ขนาดประมาณหกเซนนะครับหกเซนเนี่ยเล็กก็ตอนนี้ประมาณ ตาม ด้านหนึ่งมิลนะได้ประมาณสิบมิล แต่ตอนนี้ขอขอไม่โชว์ด้านนะครับ ไม่ไม่อยากโชว์มากนะ นะ นะพระเอกลอยโชว์ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปเก่าที่เราเคยลงก็ในช่อง Non.BEETLE ก็เดี๋ยวจะมาทยอยลงในช่องนี้นะครับ นี่นะ อ่ะตัวต่อไปอ่ะ อันนี้พักตัวอยู่นะ ตอนนี้เลย ตอนนี้ผมชอบมาก ไซโทดูเปส กีเดียนธรรมดานะผมก็คือชนอินโดนั่นเองครับ นี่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 แต่ตัวนี้ ยังไม่กินอาหารนะครับ ไม่อยากจะโชว์ให้ดูเลย ขนาดครับระบุไว้ก็คือเจ็ดเซนครับ เจ็ดสิบมิล ช่วงพักตัวนะไม่ค่อยอยากจะเอามันขึ้นมามากสักเท่าไหร่ นะ เห็นความแตกต่างกันไหมครับ นี่นะผม เขาตรงนี้จะนูนมากกว่า มากกว่าชนอินโดแล้วก็จะเอ้ยมากกว่าชนไทยนะผมแล้วก็จะมีความแตกต่างที่สีสีจะแดงกว่าชนไทยอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ มันในกล้องยังไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ไปดูในเพจได้ ก็ ซามารูเปสกิเดียน ก็ถ้าสมมติว่า ตอนนี้รอรอหนอนได้เลยครับ แล้วยังมีชนไทยอีกหนึ่งตัวที่แบบทรงสวยไม่แพ้ไม่แพ้ตัวนี้เลยนะ นี่เนี่ย ก็อีกตัวหนึ่งนะชื่อ ก็ชื่อเหมือนกันครับ ตอนนี้มุดลงไปแล้วอ่ะ เป็นชนไทยอ่ะทรงสวยอ่ะ เดี๋ยวไปติดตามใน ในเพจเอาแล้วกันครับเนี่ย ทรงสวยทรงสวยทรงสวยไม่แพ้ตัวนี้เลย แต่ตัวนี้จะเล็กกว่า ก็คือตัวนี้ขนาด หกสิบสอง ขนาดความยาวหกสิบสองครับแล้วก็ขนาดลำตัว เอ่อยี่สิบห้าครับ ไปติดตามในเพจได้ แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งครับก็คือ เอ่อ นะครับ เป็นดักแด้ เป็นดักแด้เออเจ้า แป๊บนึงนะครับ เห็น เห็นกันไหมครับ เอาตัวนี้ลงหน่อย นี่ครับตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ น่าถ้า ถ้าไม่ตัวผู้ก็น่าจะเป็นตัวเมียนะครับแต่ว่าตัวเมีย หรือว่าตัวผู้แต่เขาเขาถ้าเป็นตัวผู้บอกเลยว่าเขากีมากนะผม เราจะไม่พยายามรบกวนเขามากนะผม เพราะว่าดักแด้อยู่ในช่วงที่แบบ แบบอ่อนแอมากๆ แล้วยังมี ไข่คอเคครับที่แบบ ได้ได้หลายที่ได้หลายที่ได้หลายหลายฟองอยู่ ครับเพิ่งรื้อไปวันนี้เองนะสดสดร้อนๆก็ นี่ครับเห็น เห็นกันนะครับนี่ครับอ่า นั่นแหละครับ บอกเลยนะว่า มัน มันดีต่อใจครับ ถ้า ถ้าเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีแจกแน่นอนครับ จะถ้าถ้าถ้ากดติดตามครบ ครบผู้ผู้ติดตามนะครับผมครบ หนึ่งร้อยไลค์เอ้ยหนึ่งร้อยซับนะผมเราจะแจกหนอนแน่นอนครับ มีแจกแน่นอนครับ ถ้าต้องรอติดตามต่อไปครับมีแจกแน่นอน ก็สมมติว่าถ้า เราจะมีแจกครบ ครับ เราจะมี นะ ดุมากๆนะผม แป๊บนึงนะครับ เอ่อ เป็นไงครับ ดุพอใช้ได้ครับ อ่านะครับ ตอนนี้ครับก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับผมถ้า ถ้าถ้า ถ้า เอ่อแป๊บนึงนะครับ ถ้าเพจเรามีการกดติดตามครบหนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะผมเราจะก็จะแจกหนอนนะผม หนอนหนอนเอ่อ หนอน ตัวอ่อนมูชิคิงแดงนะผม ญี่ปุ่นนะผม เราจะมีการแจกนะผม ก็แล้วจะมีการแจกแบบว่า ดีๆเลยนะผม การแจกสักสามสามรางวัลก็ได้นะผม อ่านะฮะ ถ้าครบหนึ่งร้อยนะถ้าครบห้า ถ้าครบห้าร้อยห้าร้อยผู้ติดตามใน ในเพจ Non.BEETLE นะผมก็จะ ก็จะเออก็จะแจกหนอนแอตลาสคีโบเพราะ โบนะผม ตัวอ่อนนะผมเพราะตัวนี้นะผม ก็ได้ไข่แล้วเหมือนกันนะผม อ๋อตรงนี้จะไม่ค่อย ตรงนี้เนี่ยนะผมก็จะแจก นี่จะแจก ตัวอ่อนแอตลาสคีโบไปเลยนะผม ถ้าครบห้าร้อยนะ ถ้าครบห้าห้าครบห้าห้าร้อยผู้ติดตามใน Facebook นะผมแล้วก็อ่ะท่านตรงนี้ด้วยถ้าครบ ถ้าครบห้าร้อยถ้าครบห้าร้อยซับผมแจกเลยตัวอ่อนแอตลาสคีโบ แอตลาสคีโบ นี่นะ เราไม่เห็นไข่นี่ครับ นี่นี่นี่ ได้ไข่แล้ว นะครับได้ไข่แล้วนะครับ ก็คือว่าได้แล้วถ้าฟักออกมาเป็นตัวถ้าครบห้าร้อยซับแจกแน่นอนครับ เนี่ยครับก็ ถ้าก็จะประมาณนี้นะผมของที่ผมมีในตอนนี้จริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะผมแม้แต่ตัวเต็มวัยเป็นตัวอ่อนก็มีเยอะนะผม ตัวอ่อนเอ่อ มูชิคิงแดง แอล หนึ่ง นะผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่นะขายตัวละร้อยนะอีกห้าสิบค่าส่งนะผมคือเอาพูดง่ายๆคือร้อยห้าสิบรวมส่งนะผมก็ทักมาใน Facebook ได้นะผม ก็แล้วก็มี